สวัสดีจ้ามาจากบรรลุนลาวพัฒนาของวันที่สามเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ของวันที่สามสิบเอ็ดของวันศุกร์เพิ่นออกตัวนี้เนาะจ้ะเพิ่นออกแปดสามสามสามศูนย์สามว่าสั่นสามสามล่างจะศูนย์สามบน ของแม่มิลาเข้าศูนย์สามบนนะจะเด้อสูตรคำนวณบนเข้าบนเนาะจ้ะเนาะศูนย์สามเข้าตรงตรงตรงลักพร้อมเข้าวิ่งรูดที่ศูนย์กับหนึ่งเข้ามาที่ศูนย์สามเนาะจ้ะเนาะเพิ่นออกล่างสามสามของแม่มิลาบ่มีมิแต่ศูนย์ศูนย์ละตัวเบิ่นนะพี่น้องเนาะ เข้าเต็มเต็มเลยศูนย์สามว่าสั่นดีใจน้ำพี่น้องเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเลขหลักสิบส้นแบบนี้จัดได้หน่อยคู่กะ เต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณเข่าทุกอันเนาะจ้ะเนาะสูตรรัฐบาลกับเข่าทั้งบนและล่างเนาะจ้ะเด้อเก้าสามสองสี่สี่สองเก้าสามเต็มเต็มทั้งบนและล่าง สูตรคำนวณของ รัฐบาลเนาะจ้ะเนาะแม่นละลงไว้ให้อยู่ เอาความฝันก็ได้เต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ละพี่น้องความฝันมือสุดท้ายก็ได้ของรัฐบาลเนาะเอาเว้าหลายใหญ่ห้างของวันที่สามสิบเอ็ดของลาวพัฒนาเพิ่นจะออกแบบนี้เฮ็ดออกมาแบบนี้แล้วจ้ะอันนี้สูตรคำนวณล่างจ้ะ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบชนได้สามได้หก หลักหน่วยได้เจ็ดได้แปดได้เก้าอันนี้สูตรคำนวณบนจ้ะ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สามได้เจ็ดได้แปดหลักหน่วยได้หนึ่งได้สองได้สามเฮ็ดได้ตัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับพี่น้อง มีสูตรเป็นของตัวเองเฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันคือเก้าละจ้ะนี่ ลุ้นเบิงวันที่สามสิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอา ตัววิ่งลูดพี่น้อง ของวันที่สามสูตรคำนวณบนจากหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สามได้เจ็ดได้แปดหลักหน่วยได้หนึ่งได้สองได้สาม จับคู่ได้เก้าคู่อันนี้สูตรคำนวณล่างเนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณล่างนี่หลักสิบ หลักสิบชนแล้วจ้ะเด้อหลักสิบได้สามได้หกหลักหน่วยได้เจ็ดได้แปดได้เก้าว่าสั่นจับคู่ได้หกคู่เอาตัววิ่งรูดบนล่างจ้ะวิ่งรูด วิ่งรูดบนล่างเนาะจ้ะเนาะ เอาที่สามกับเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ สามอยู่หลักสิบอันนี้ก็สามอยู่หลักสิบว่าสั่นแม่มิลาที่จัดไว้สามกับเจ็ด บนล่างเนาะจ้ะเนาะบนล่างลองเบิงเอากะสิประมาณนี้ล่ะจ้ะ สูตรคำนวณรัฐบาลกับเขาเต็มเต็มแม่มิลาละดีใจน้ำพี่น้องเนาะจ้ะเนาะมีสูตรเป็นของตัวเองสนุกจัดสนุก จัดหนักจัดเต็มเนาะจ้ะเนาะพี่น้องอยากได้สูตรกระทักมาได้จ้ะเด้อมีค่าใช้จ่ายบ่มีหนึ่งพันบาทจ้ะค่าสูตรจะให้สุกสูตรทุกห้าน้อยทุกลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะเอาประมาณนี้จ้าเฮงปังๆรวยๆเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า